ชืบว้าว โคตรอลังการงานสร้างจริงๆ จัดไป อาชืบ โอเค โซคิวมาก หางจิ้งจก เอามาอีกละ ยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบ เอาอีกหมดแล้ว คอชุด คอชุด อ้ายทรงผม อะไรเนี่ย วิญญาณแม่ทัพหัวสั้น
ฉันจะปกป้องเธอจากกากอยเอง
นี่ถึงขนาดเอาผีมาเล่นเลยเหรอ ปีกเวอร์คูณสอง อีหูแมว น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก แล้วก็ตาผลึก อืม ดวงดาว แต่แบบว่าอยากได้อันนี้มากเลยอะ ไม่ได้ใช้พื้นหลังมานานแล้ว แลกไปเลยละกัน เปลี่ยนไปเถอะไอ้สวรรค์นี่ รู้สึกละอายใจเหลือเกินที่ขึ้นสวรรค์ แต่ว่าทำบาปไว้เยอะ <laughs> ทุ่งยามค่ำคืน ว้าว มีดาวตกด้วย สวยสุดๆ โอ้ย อย่าบังได้ไหม โอ้ย ช่วงนี้คนสุ่มเยอะมากเลยอะ อยากถ่ายรูปไว้สักนิด แต่มันติดที่ตัวหนังสือข้างบน ไข่นี้แจกฟรีอันนี้อะไรอะ อี ไอ้เจ้าแมวอะ <laughs> ทำไมเห็นสัตว์น่ารักต้องทำเสียงสองวะเนี่ย ก็แมวมันแบบ มันน่ารักน่าหยิกมากเลยเนี่ย เอ้า อีสเตอร์ พฤกษก บัลลังก์มันล่อตาล่อใจเหลือเกิน ชุดตู่ลอสทองคำ ยังยังไม่หมด นี่มันคือ รถแลมโบกินี่เหรอ แลมโบกินี่ เฮ้ย เอ้ย เจ็ดวัน แล้วจะมาโชว์ทำเพื่ออีเดเว่นด้วย อ่ะ ไอ้เจ้าหน้านี่มันก็สวยอยู่นะ มันก็ต้องหาทรงผมให้เข้ากับมันด้วยนะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้หญิงแน่ เป็นผู้ชายสายหวาน <laughs> ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็แอด ไอ ดี มาได้นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ รับเข้าขับด้วยนะคะ ตอนนี้ชิลๆนะคะ ไม่ต้องบริจาคก็ได้ แค่เข้าร่วมก็พอ ได้ตราขับไปติดเก๋ๆ วันนี้ขอจบคลิปไปพร้อมกับฉากสวยๆดาวตกแล้วก็ดอกไม้ยามค่ำคืนไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ